สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงวัวนะคะ ในช่วงฤดูการทำนานะคะ เลี้ยงวัวอย่างไรนะคะ มีหญ้าที่ไหนให้เขากินนะคะ อันนี้ หลายๆคนก็ น่าจะเจอ นะคะ อุปสรรคเดียวกันกับดิฉันนะคะ คือไม่มีที่จะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกินแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ วัวจะต้องอยู่ในคอกนะคะ แล้วคนเลี้ยงจะต้องออกไปหาหญ้า มาให้เขานะคะ ทีนี้ ถามว่า1เดือนที่ผ่านมานะคะ ดิฉันสามารถ เลี้ยงวัว ให้รอดได้อย่างไรนะคะ อันนี้ กำลังจะบอกวิธี หาหญ้านะคะ ทำเลหาหญ้านะคะ เราจะไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนได้บ้าง นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่รู้เลยว่าจะไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้เพื่อนๆไป เดินดูบริเวณห้วยหนองคลองบึงนะคะ เพื่อนๆ ริมห้วยหนองคลองบึงนะคะ มันจะมีต้นหญ้าขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้เราจะลงไปเกี่ยวหญ้าที่อยู่ในน้ำ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหญ้าที่อยู่ในน้ำวัวจะไม่กินนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆจะ ไปเกี่ยวไม่ให้ควายกินนะคะ อันนี้ ได้ค่ะ เพราะว่าควายเนี่ยกินได้ แต่วัวเขาจะไม่กิน จะต้องเกี่ยว ยอดหญ้าที่มันขึ้นเหนือน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้ามันเปียกน้ำเพื่อนๆจะต้องเอามาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วถึงจะให้เขากิน นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ต้องลงไปเกี่ยวในน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าริมห้วยหนองคลองบึงมันจะมีต้นหญ้าขึ้นเยอะอยู่แล้ว แล้วเกี่ยวอยู่ ตรงริมๆนะคะ ข้างๆขอบสระนะคะ จุดนั้นน่าจะมีหญ้าเยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเดินไปดูนะคะ แต่ถ้า มันไม่มีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกลับมาดูที่คันนา นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้นหญ้าที่ขึ้นตามคันนาก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่ที่คันนานะคะ คันนาของตัวเองด้วยนะคะ ที่นาของตัวเองเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีต้นหญ้านะคะ เราก็อาจจะใช้เคียวนะคะ เกี่ยวหรืออาจ จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด นะคะ ก็สะดวกดีเช่นกันนะคะ ค่ะ อย่ามองข้ามนะคะ ต้นหญ้าที่อยู่บนคันนาเนี่ย สามารถเลี้ยงวัวได้เป็นเดือนนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่า ในที่นาของเรานี่ก็เกี่ยวหมดแล้วนะคะเพื่อนๆระหว่างรอให้ยอดใหม่มันขึ้นมานะคะก็มันจะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะก็จะขึ้นมาเราก็สามารถกลับมาตัดอีกรอบได้ระหว่างที่รอนะคะเราก็เหลียวไปดูคันนาของญาติพี่น้องนะคะคันนาที่อยู่ใกล้ๆนะคะบริเวณใกล้ๆที่เราเกี่ยวเนี่ยแหละค่ะ เขาก็คงไม่หวงนะคะเพราะว่ามันเป็นวัชพืชของ นาข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ไปเลยค่ะ เอากระสอบถุงปุ๋ยนะคะไปเกี่ยวนะคะ ไปตัดเอามาให้วัวนะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถที่จะ เลี้ยงวัวให้รอดได้นะคะในช่วงระหว่างการทำนานะคะเพื่อนๆค่ะที่แนะนำนี้นะคะก็ ทำมาเป็นเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะก็ไม่มีหญ้าให้วัวกินนะคะวันหนึ่งนะคะก็จะเกี่ยวได้ หลายกระสอบนะคะวัวก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 5-6 กระสอบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่ไม่มีทางออกนะคะกำลังเลี้ยงวัวอยู่ไม่มีทางออกเลยนะคะฟางแห้งก็ไม่ได้เก็บไว้นะคะก็ เอาเทคนิคของดิฉันนะคะไปทำเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ